Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Toon World Classroom นะครับ ก็คือ Toon World ก็คือโลกของการ์ตูนนะครับ เกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ โดยการอิงเกมนะครับในการเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะบอกก่อนเลยนะครับว่าในโลกของเราเนี่ย Animal จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีการถิ่นที่อยู่อาศัยรวมไปถึงการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยต่างกันนั่นเอง ซึ่งอย่างแรกเนี่ยเขาจะมี ground นะครับที่แปลว่าพื้นดินนะ ก็จะมีรูปร่างแบบนี้ ground พื้นหลังจะเป็นแบบนี้ ground นะ ground ground นะครับ ต่อมาจะเป็น water ตัวนี้นะ ก็จะเป็น water water แปลว่าน้ำนะครับ ต่อมาก็เป็น air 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 อากาศนั่นเองสำหรับคนที่มีปีกสำหรับพวกที่มีปีก ต่อมานะครับ ก็จะเป็นพวกที่ ground and water หรือว่า ground and air นะครับ ก็คือแล้วแต่นะครับว่าเขาสามารถอยู่ในพื้นดินก็ได้ หรือว่าเขาจะสามารถอยู่ในอากาศก็ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ย ส่วนในเรื่องคำศัพท์เนี่ย เดี๋ยวเราจะดูภาพก่อนนะครับ แล้วก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เราค่อยที่จะเป็นไอ้นี่ไปเรามาเริ่มเรียนสัตว์บกกันก่อนนะครับคือ ground นั่นเอง ตัวแรกนะครับ monkey ออกเสียงตามครับ monkey ต่อมาเป็น cheetah cheetah นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น fox fox ตัวนี้ snake snake leopard leopard นะครับ ant ant lizard lizard cat cat elephant elephant wolf wolf zebra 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 คือม้าลายนั่นเองนะครับผม ต่อมา hedgehog hedgehog squirrel squirrel deer deer tiger tiger rhino rhino dog dog kangaroo kangaroo ตัวนี้ cow นะครับผม buffalo chicken ตัวนี้ตัวอะไร giraffe bear rabbit horse pig lion แล้วก็ panda นั่นเอง อันนี้คือสัตว์บกนะครับ ในสัตว์บกของเรานะเอง ในส่วนของสัตว์บกเนี่ย ก็จะแบ่งได้ไปอีกนะครับ ในการดำรงชีวิตของมันนะ ทีนี้ เราลองมาดูในรูปแบบของคำศัพท์กันบ้างนะครับคำศัพท์ว่าคำศัพท์มันจะมีอะไร อ้าว มาดูกันนะครับคำศัพท์แต่ละคำ คำนี้คือ elephant นะครับ E L E P H A N T elephant ช้าง ตัวถัดไป cheetah C H E E T A H cheetah นะครับผม ต่อมาเป็น wolf W O L F wolf นะครับผม ต่อมาเป็น monkey ลิงนะครับ M O N K E Y monkey ลิง C A T cat นะครับแมว F O X fox สุนัขจิ้งจอก lizard L I Z A R D lizard ก็เป็นพวกกิ้งก่าครับ lizard snake S N A K E snake งู leopard L E O P A R D leopard เสือดาว ant A N T ant มด hedgehog H E D G E H O G hedgehog เม่น zebra Z E B R A zebra ม้าลาย squirrel นะครับ squirrel S Q U I R R E L squirrel แปลว่า กระรอกนั่นเอง ต่อมา deer D E E R deer กวางนะครับ tiger T I G E R tiger ก็เป็นเสือนั่นเอง ต่อมา rhino R H I N O rhino แรดนั่นเอง ต่อมา dog D O G dog นะครับ ก็เป็นหมานั่นเอง คิดเยอะทำไม ต่อมา kangaroo K A N G A R O O kangaroo นะครับ ก็เป็นจิงโจ้ของเรานั่นเอง ต่อมา bear B E A R bear นะครับ ก็เป็นหมี ต่อมา giraffe G I R A F F E giraffe นะครับ ก็เป็นยีราฟ ต่อมา chicken C H I C K E N chicken นะครับ ไก่ Buffalo B U F F A L O buffalo นะครับ ก็เป็นกระบือนะครับ ต่อมา cow นะครับ คล้ายกันคล้ายกับกระบือ แต่ cow นี่คือวัวนะครับ C O W cow วัว ต่อมา rabbit R A B B I T rabbit นะครับ ก็เป็นกระต่าย ต่อมาเป็น horse S R H O R S E horse นะครับม้า ต่อมา pig P I G pig นะครับ หมู ต่อมาก็เป็น L I O N lion นะครับ สิงโต next นะครับ next ก็แปลว่าถัดไปนั่นเอง ต่อมาคำสุดท้าย panda P A N D A panda นี่ก็คือหมวดของสัตว์นะครับ ที่อยู่ในรูปแบบของสัตว์พื้นดินนั่นเอง โอเค จาก unit ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับ ground ที่แปลว่าพื้นดินนะครับ เรียกว่าที่เกี่ยวกับพื้นนะครับ ground นะครับ underground ก็จะเป็นใต้พื้นนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ water ก็คือ ocean sea อะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับทะเล หรือว่าจะเกี่ยวกับแบบว่าสัตว์ที่อยู่ใต้น้ำนั่นเอง อันนี้คือการหยิบยกมาแค่บางสปีชีส์นะครับผม เรามาดูกันนะครับตัวแรก ตัวนี้คือ fish นะครับปลา ตัวที่สอง squid หมึก ตัวต่อไป swan นะครับห่าน ตัวต่อไปที่หนึ่ง crab ปู shark ฉลาม อันนี้ jellyfish ก็คือแมงกะพรุน shrimp กุ้งนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นลืมชื่อ dolphin dolphin ก็คือปลาโลมา ตัวนี้ก็เป็น shell หอยนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ duck เป็ดนี่คือคร่าวๆนะครับผม เราจะมาดูต่อมา duck D U C K duck เป็ด ตัวที่สอง shell S H E L L shell หอยนะครับ ตัวต่อไป dolphin D O L P H I N dolphin นะครับ ก็เป็นโลมา ตัวต่อไป shrimp S H R I M P shrimp กุ้ง ตัวต่อไป jellyfish J E L L Y F I S H jellyfish นะครับ ก็เป็นแมงกะพรุน ต่อมา shark S H A R K shark นะครับ ฉลาม ต่อมา crab C R A B crab ที่แปลว่าปูนั่นเองนะครับผม ต่อมา swan S W A N swan ก็คือห่านนะครับผม ต่อมาก็เป็น squid S Q U I D squid ปลาหมึกนะครับหมึกเฉยๆหมึก ต่อมา F I S H fish นะครับปลา ก็สิ้นสุดนะครับกับ choice ที่เรียกว่าเกี่ยวกับสัตว์ที่เป็นสัตว์ทะเลหรือสัตว์น้ำนั่นเองนะครับ unit ที่ 3 แล้วนะครับผมคือ unit ที่3เนี่ยย่อยจาก unit ของ Animal นะครับ unit ที่ 3 นะครับหรือว่า 1.3 ของเราเนี่ยวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสัตว์ที่มีปีกนั่นเองนะครับผมตัวแรก crow นะครับอีกานะครับผมนี่คือ crow นะครับ ต่อมาก็เป็น อันนี้อะไร fly dragonfly นะครับจำไว้เป็นมังกรบินนะครับ ก็คือแมลงปอนั่นเอง dragonfly จำง่ายๆ ต่อมา bee นะครับ bee bee ก็คือผึ้ง ตัวนี้ก็เป็น bat นะครับ ก็เป็นค้างคาว ตัวนี้คล้ายๆกับแมลงปอนะแมลงปอคือ dragonfly แต่ตัวนี้คือ butterfly นะครับ ก็คือ butterfly ไม่ใช่ตัวใน RV นะ แต่ butterfly ตัวนี้ก็คือผีเสื้อนะครับ ต่อมาตัวนี้คือ eagle นะครับ eagle ก็คือเหยี่ยวนะหรือนกอินทรีนะครับ ต่อมาเราจะมาดูคำศัพท์นะครับในบทนี้กันบ้าง ไปเลยคำแรกนะครับ eagle E A G L E eagle นะครับ เหยี่ยวนะครับผม ต่อมา butterfly B U T T E R F L Y butterfly นะครับ ก็แปลว่า ผีเสื้อนะครับ ตัวถัดไป bee B W E bee ผึ้งนะครับ ถัดมาเลย bat B A T bat นะครับค้างคาว ตัวต่อมา dragonfly นั่นเอง D R A G O N F L Y dragonfly นะครับ ก็เป็นแมลงปอนะครับ ต่อมา crow นะครับ C R O W crow นะครับ อีกา ก็สิ้นสุดไปนะครับผมกับหมวดของสัตว์ปีกเอกเอกเอกไม่ใช่ หมวดถัดไปนะครับผม 1.4 นะครับแต่หมวดนี้จะมีแค่ 3 ตัวนะครับ ที่ครูยกขึ้นมานะครับ ที่ teacher ยกขึ้นมา ก็จะแบ่งเป็นตัวแรกนะครับ ตัวนี้คืออะไร crocodile นะครับ crocodile กับ alligator จะคล้ายกันนะครับ ซึ่ง crocodile เนี่ยปากเขาจะทู่นะครับผม ปากเขาจะทู่กว่า แต่ alligator เนี่ยปากจะค่อนข้างที่จะแหลมนะ ต่อมา frog นะครับ กบนั่นเอง แต่ตัวนี้ก็คือ turtle เต่านะครับผมนะ เรามาดูคำศัพท์เขากัน part นี้นะครับเป็น part 1.5 หรือเป็น part เสริมสุดท้ายนะครับของในหมวดของ Animal นะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ในเขาเรียกว่า Ancient นะครับเรียกว่า Fable Ancient นี่คือตำนานส่วน Fable เนี่ยก็เป็นนิทานปรัมปรานะครับเรียกว่าเป็น ตำนานนะที่เคยกล่าวขานนะครับ ซึ่งสัตว์ในตำนานเนี่ย teacher ได้เลือกมาทั้งหมด4ใบนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย ตัวแรกนะครับ มีปีกนะ แล้วก็แบบ ขึ้นชื่อว่า Never Die เป็นสัตว์ชนิดที่ว่าสัตว์ในตำนานที่ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะครับ ชื่อของเขาคือ Phoenix นะครับ Phoenix เป็นสัตว์ที่เมื่อตายไปแล้วจะกลายเป็นขี้เถ้าแล้วก็ฟื้นขึ้นมาจากขี้เถ้านะครับ ก็จะเป็นฟีนิกซ์ที่ไม่มีวันตายนั่นเอง พลังโจมตีเนี่ยให้มาทั้ง 1,000 เลยนะครับ เพราะว่าด้วยความโหดนั่นเอง มันจะกลับหัวถ้าดูแบบเนี้ย เดี๋ยวย้อนกลับไป ต่อมา ตัวนี้นะครับเป็นสัตว์ในตำนานอีกเหมือนกันในฝั่งของต่างชาตินะครับ ฝั่งของไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่นะครับ ถ้าฝั่งของเราก็จะเป็นเจ้าแม่นาคีนะครับ แต่ฝั่งของเขาเนี่ยก็จะเป็น dragon ซึ่ง dragon เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของพ่นไฟได้นะครับ ก็มีทั้งรูปแบบพ่นไฟได้หรือว่าเป็นปีกมีอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งคำว่า dragon นะครับ ก็ 1,000 เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวต่อไปนะครับ สัตว์ตัวนี้นี่ขึ้นชื่อว่านิยมชมชอบเพราะเรื่องความน่ารักของเขานะครับ ซึ่งเขาจะมีเขานะครับ แต่ถ้ามีปีกเนี่ยมันจะเป็นเปกาซัสนะครับ ถ้ามีปีกหรือมีเขาเนี่ย เขาภาษาอังกฤษคือ horn horn ปีกคือ wing นะ สัตว์ปีกจะมี wing คือจริงๆแล้วพอมี wing เนี่ยมันก็จะสามารถบินได้ใช่ไหม แต่พอถ้าอย่างม้าเนี่ยม้าปกติเนี่ยเราเรียนไปแล้วก็คือ horse แต่เมื่อม้ามีเขาก็จะเป็น ม้ามีเขาคือยูนิคอร์นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเขาและมีปีกจะเป็นเปกาซัสนะครับ ซึ่งอันนี้จะเรียกว่า ยูนิคอร์น ตัวสุดท้ายนะไม่พูดถึงไม่ได้เลย จะปรากฏอยู่ในตามการ์ตูนเรื่องต่างๆ หรือว่าจะเป็น สัตว์ในตำนานนะดึกดำบรรพ์จริงๆนะ พอพูดว่าดึกดำบรรพ์เนี่ยทุกคนจะรู้แล้วว่าคืออะไร ไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์แต่ตัวเนี้ย teacher ไม่ได้หยิบไอ้ตัวนี้มาไทแรนโนซอรัสนะ teacher หยิบไอ้ตัวนี้มา ไทรเซราทอป ไทรเซราทอปจะต่างจากไทแรนโนซอรัสนะครับไทแรนโนซอรัสจะเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ แล้วก็จะมีความดุร้ายมากๆเลย แต่อันนี้จะเป็นไทเซราทอปนะครับ เรามาดู คำศัพท์กันนะครับว่า 3 ตัวเนี้ย 4 ตัวเนี้ยสะกดยังไง มาด้วยความน่ารักนะครับ อันนี้ความน่ารักเลยยูนิคอร์นนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว U N I C O R N ยูนิคอร์นนะครับ ก็เป็นสัตว์ที่อยู่ตามอะไรนะแบบนี้พื้นดินนั่นเอง ตัวที่2นะครับ Ground Water Air โหไดโนเสาร์นะครับผมเนื่องจากไดโนเสาร์เนี่ยมันมีทั้งแบบที่เป็น เทอร์เรโนซอรัสนะครับ ก็คือเป็นสัตว์ปีก แล้วก็มีเป็นพวกแบบไดโนเสาร์คอยาวอะลืมชื่อมันไปละ แต่ว่าตัวนั้นอะอยู่ในน้ำแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ไดโนเสาร์นะครับ ก็เป็น สามารถอยู่ได้ 3 ที่นะครับ สะกด dinosaur ไดโนเสาร์นะครับหรือไดโนเสาร์นั่นเอง ตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้อยู่ในอากาศมันคือ Phoenix P H E O N I X นะครับ Phoenix ก็คือนก Phoenix ตัวสุดท้าย Dragon ออกเสียงตามครับ Dragon นะครับ Dragon ก็คือมังกรนะครับสำหรับ unit นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปแบบของ worksheet นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนนะครับได้เรียนรู้การอ่านออกเสียงไปก่อนนะครับ สำหรับนะครับ unit ของ Animal นี้ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับผม